สวัสดีครับ พบกับรายการ สาม นาทีมีสุขครับ หลายๆคนเข้าใจว่าอาหารมื้อเย็นทำให้อ้วน ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ จริงๆแล้วมื้อเย็นสามารถกินได้ แต่ต้องเป็นอาหารเบาๆ ย่อยง่าย ไม่เน้นพลังงาน เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายก่อนเข้านอน ที่ไม่มีกิจกรรมให้เผาผลาญพลังงานนั่นเองครับ
ลดทอด ลดมันแล้ว เราก็มาลดพุงลดโรคด้วยการเพิ่มการกินผักผลไม้กันดีกว่าครับ เมื่อกินผักผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ เส้นใยอาหารเหล่านี้จะจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนในกระเพาะอาหารของเราทำให้รู้สึกอิ่มทน เพราะเส้นใยอาหารจะไปแย่งพื้นที่ในระบบทางเดินอาหารทำให้ลดความอยากและทานอาหารได้น้อยลง เส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ก็จะช่วยดูดซับไขมันไว้ส่วนหนึ่ง จึงช่วยลดปริมาณไขมันที่ร่างกายจะดูดซึมไว้ด้วย จากนั้นก็จะขับถ่ายออกมาทางอุจจาระนั่นเอง
หลักการแล้วการลดน้ำหนักนั้น ทางการแพทย์เราเนี่ยไม่แนะนำให้มีการงดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งเลย ควรจะทานทุกมื้อนะครับแต่ว่าขอให้ลดปริมาณให้น้อยลงในมื้อที่ใกล้ๆกับเวลาที่จะพักผ่อนหรือเวลาที่จะนอนหลับแล้วซึ่งได้แก่อาหารมื้อเย็นนะครับ นั้นมื้อเย็นเนี่ยควรจะกินชนิดที่เป็นผักผลไม้ซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้ได้แคลอรี่ไม่มากนักส่วนมื้อเช้าเราพูดไปแล้วนะครับว่ามีความจำเป็น ทุกคนที่ลดน้ำหนักมีความจำเป็นต้องทานมื้อเช้า เพื่อให้ผลมื้อกลางวันและมื้อเย็นนั้นเราไม่หิวโหยจนเกินไป มื้อกลางวันเป็นมื้อที่เราจะกินเสริมโดยพิจารณาเรื่องปริมาณอย่าให้เยอะเกินไปแต่เงื่อนไขคือต้องครบห้าหมู่ มีผักมีโปรตีนมีผลไม้ต่างๆครบนะครับโดยสรุปก็คือไม่ควรงดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่ง โดยยิ่งคนที่เข้าใจว่าต้องงดงดอาหารมื้อเย็นนะครับแต่ควรจะทานให้มันน้อยลงไปตามเวลาอันได้แก่มื้อเช้ากินให้เยอะ นะครับมื้อกลางวันกินให้ปริมาณน้อยลงมาสำหรับมื้อเย็นซึ่งเป็นมื้อที่ใกล้เวลาที่เราจะพักผ่อน เราจะมี activity ไม่มากก็ควรจะทานมื้อที่ไม่มีแคลอรี่สูงนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนำให้กินพวกผักพวกผลไม้แทนอาจจะกินแกงส้มแกงเลียงแบบที่คนไทยๆนิยมนะครับซึ่งเป็นแกงที่มีแคลอรี่ต่ำ หรือได้ทั้งแกงจืดบางอย่างได้นะครับส่วนตอนดึกๆนั้นถ้าเกิดมีอาการหิวโหย ผมแนะนำว่าควรจะทานผลไม้ชนิดที่ไม่หวานเช่นชมพู่ฝรั่งแคนตาลูปหรืออะไรพวกนี้ที่เป็นผลไม้ที่มันมีไม่รสหวานนะครับจะช่วยทำให้เราอยู่ท้องแล้วก็เราไม่หิวโหยมากจนเกินไป
เห็นไหมล่ะครับ ว่าการกินอาหารมื้อเย็นไม่ได้ทำให้อ้วน กินให้ครบ ห้า หมู่ และควรกินให้ครบ สาม มื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ